เปิดร้านเล่นขายของแบบใหม่แบบสับ พบกับเมนูแรกเป็นเมนูต้อนรับวันแม่ เริ่มจากเก็บส่วนผสมหลักก่อนนั่นก็คือดอกมะลิ เมนูนี้จะเป็นเมนูเค้กที่ทำจากดอกมะลิ พอเก็บดอกมะลิเสร็จแล้วเนาะเราก็ต้องเอาดอกมะลิไปล้างน้ำทำความสะอาด ในครั้งนี้เราจะเลือกใช้ทั้งดอกตูมและก็ดอกบานเลย เก็บดอกมะลิที่ล้างเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปหั่นกัน ขั้นตอนนี้จะต้องซอยดอกมะลิให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าเราจะต้องใส่ดอกมะลิเนี่ยเข้าไปในเนื้อเค้กด้วย หลังจากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้าด้วยกัน ใส่ดอกมะลิกับแป้งลงไปก่อนแล้วก็ตามด้วยเนย โคเลทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบ เค้กวันนี้จะขาดสี pink ของมาสเตอร์อาร์ตไม่ได้เลย เพราะว่าน้องเขาคือนางเอกที่จะทำให้เค้กชิ้นนี้ดูน่ากิน ตัวนี้เป็นสีไฮบริดนะ สามารถระบายได้หลายรูปแบบ ด้ามจับจับถนัดมือเหมือนเวลาเราระบายสีไม้ ส่วนเนื้อสีของเขาก็จะนุ่มลื่นเนียนทึบระบายเต็มพื้นที่ไวใช้เสร็จแล้วต้องปิดฝาด้วยนะ ใครที่ชอบเนื้อสีนุ่มๆหยุ่นๆต้องชอบแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งสี pink ตัวนี้สามารถระบายกลายร่างน้องเป็นสีน้ำได้ด้วย สีก็เกลี่ยง่ายมาก สามารถใช้น้ำนิดหน่อยเกลี่ยสีได้เลย แล้วเวลาเหลาสีอะแนะนำว่าอย่าไปทิ้งนะ เพราะสามารถเก็บเอาไว้เล่นเก็บเอาไว้ระบายเพิ่มได้อีก ข้อดียังไม่หมดเพียงแค่นี้ เพราะสำหรับใครที่ชอบระบายสีเลอะโต๊ะเลอะเก้าอี้เลอะผนัง สี pink ก็สามารถใช้ทิชชู่เปียกลบได้เลย เค้กของเราพออบเสร็จแล้วก็จะแบ่งเป็น สาม ชิ้น นี่แหละเหลาไว้แล้วอย่าไปทิ้ง อันเนี้ยของสำคัญเลย ชั้นแรกเราจะทาเป็นแยมสตรอเบอรี่สีชมพู ปาดแยมให้ทั่วเค้กทาแยมให้ล้นทะลัก จากนั้นก็วางเค้กชั้นที่สองทับลงไป ใส่ไซรัปนิดหน่อยหลังจากนั้นก็ใส่แยมบลูเบอรี่ลงไป ประกอบเค้กสามชั้นเข้าด้วยกันหลังจากนั้นก็ทาวิปครีม ปาดครีมให้เรียบเนียนให้เนื้อเค้กเสมอกัน หลังจากนั้นก็จะทาครีมชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็จะแบบเพิ่มสีสันเน้นเฉดสีสามเฉดเลย ส่วนสีฟ้าก็เป็นสี pink นี่แหละที่เราแอบเอาไปลนไฟ ป้ายเป็นครีมชั้นบน อันนี้จะเป็นเค้กมินิมอล พอแต่งด้านบนแล้วก็แต่งด้านข้างด้วยนะ ด้านข้างก็จะเน้นระบายสองชั้น ขอเป็น feel หวานๆแต่ด้านบนโล่งไปอ่ะขอเอาดอกมะลิที่เก็บไว้มาแต่งด้วยดีกว่า หืม เค้กวันแม่จากสี pink มันน่ารักอยู่นะเนี่ย ตัดเค้กเสิร์ฟให้แม่กันดีกว่าชิ้นใหญ่มาก